BG ปิดโครงการกระป๋องเพื่อการเรียนรู้ ส่งมอบแก่สถานคุ้มครองคนไร้ที่พึ่งชายธัญบุรี วันที่ หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่บริเวณลานเปตอง ภายในบริษัทปทุมธานีกลาสอินดัสทรีจำกัด จังหวัดปทุมธานี บริษัทบางกอกกลาสจำกัดมหาชน หรือ BG โดยส่วนกิจกรรมเพื่อสังคม หรือ ซี เอส อาร์ นำทีมลงพื้นที่เพื่อรับบริจาคกระป๋องอลูมิเนียมสะอาด ในโครงการกระป๋องเพื่อการเรียนรู้ ส่งต่อให้สถานคุ้มครองคนไร้ที่พึ่งชายธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี เพื่อนำไปสู่การเรียนรู้ เสริมสร้างทักษะ ฝึกสมาธิ และต่อยอดพัฒนาอาชีพสู่การสร้างรายได้ สำหรับการดำเนินกิจกรรมในครั้งนี้ ได้นำทีมลงพื้นที่รับบริจาคกระป๋องอลูมิเนียมสะอาด ในโครงการกระป๋องเพื่อการเรียนรู้กับ สาม บริษัทที่เหลือ ได้แก่ บริษัทบางกอกกลาสจำกัดมหาชน บริษัท BG Container Glass จำกัดมหาชน และบริษัทปทุมธานีกลาสอินดัสทรีจำกัด โดยได้รับความสนใจจากพี่น้องชาวปทุมธานี นำกระป๋องอลูมิเนียมสะอาดมาส่งมอบให้กับทีม ซี เอส อาร์ ทำให้ได้ยอดรับบริจาคมากถึง สองพันหกร้อยแปดสิบ กระป๋อง โดยจากที่ดำเนินกิจกรรมมาตลอดทั้งเดือน ได้ยอดรับบริจาคมากกว่า หนึ่งหมื่น กระป๋อง แสดงให้เห็นถึงความมีส่วนร่วม ผนึกกำลังของพี่น้องชาว BG ที่ได้ร่วมแรงร่วมใจส่งเสริมสนับสนุนโครงการดีๆตลอดมา โดยมุ่งหวังนำกระป๋องสะอาด เพื่อนำไปสู่การสนับสนุนการเรียนรู้ ตลอดจนพัฒนาอาชีพสู่รายได้ให้แก่สถานคุ้มครองคนไร้ที่พึ่งชายธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี อีกทั้งกลุ่มบริษัทบางกอกกลาส ยังมุ่งหวังที่จะร่วมกันสร้างสังคมรีไซเคิล ส่งเสริมการนำขยะที่ผ่านการใช้งานแล้ว กลับเข้าสู่กระบวนการรีไซเคิลเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ และส่งต่อมูลค่าให้เกิดประโยชน์แก่ผู้ด้อยโอกาสอีกด้วย
อยากจะขอขอบคุณพนักงานทุกท่านนะครับที่ ทุกคนมาร่วมกิจกรรมในวันนี้ แล้วก็มีส่วนร่วมในการช่วยเหลือสังคม แล้วก็จะได้เอากระป๋องที่ผู้คนทิ้งเนี่ยที่มันไร้ค่าเนี่ยเอาไปทำประโยชน์ต่อไป แล้วก็ช่วยเหลือคนอื่นได้ครับ